ມີເດັກຊາຍຄົນໜຶ່ງ ເກີດໃນຄອບຄົວມີໜ້າມີຕາ ລາວຊື່ທ້າວບຸນຕັນ ຟັງແຕ່ຊື່ຍັງບໍ່ທຳມະດາ ພໍ່ແມ່ນັ້ນຫວັງໄວ້ສູງ ຢາກໃຫ້ລາວໄດ້ປະລິນຍາ ລາວຕ້ອງຕັ້ງໃຈຮຽນ ບໍ່ໃຫ້ພໍ່ແມ່ເສຍໜ້າເສຍຕາ ເລື່ອງໄປເທັກໄປບານັ້ນເຊົາຄິດ ຢ່າສູ່ຝັນ ຂະໜາດໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່
ລູກໄປບໍ່ໄດ້ເດີ້ບຸນຕັນ
ໄດ້ແຕ່ນັ່ງເກັບກົດຢູ່ບ້ານ ປານວ່າຜີຖືກຍັນ ແຫກກົດກໍບໍ່ໄດ້ ດຽວຖືກຝ່າມືອໍລະຫັນ ຄວາມຄິດຂອງບຸນຕັນ ພໍ່ແມ່ຂອງລາວບໍ່ເຄີຍເຂົ້າໃຈ ເບິ່ງລາວເປັນເດັກນ້ອຍຕະຫຼອດ ບໍ່ເຄີຍຄິດເລີຍວ່າລາວໃຫຍ່ ອາຍຸປານນີ້ແລ້ວຍັງບໍ່ປ່ອຍໃຫ້ໝົດໄຕ ແຕ່ບຸນຕັນຕ້ອງຕາມໃຈ ຍ້ອນລາວຕອບໂຕ້ອີ່ຫຍັງບໍ່ໄດ້
อยากออกไปใส่น้ำหมู่พ่อแม่ก็ให้อยู่แต่บ้าน เกิดมีความกดดัน มีความรู้สึกสุดทรมาน คือบ่มีตัวตน คือคนสิหมดอายุสังขารเลยอยากฮู้ว่าตัวเอง เป็นลูกหรือตุ๊กตาหันล้านย้อนพ่อแม่กดดัน แล้วจึงเป็นเด็กบ่มีหมู่พอแต่เลิกโรงเรียนเธอใดคำสอนแม่แล้วก็เข้าหูฟ้อกับบ้านกับเฮือนอย่าสู้ไปเล่นน้ำหมู่เพราะอาจารย์สอนเลขพิเศษนั่นเพิ่นท่าอยู่น่าจืดน่าเหลืองหมู่จนท่วงว่าเป็นมะเร็งย้อนว่าถึกพ่อแม่กดดันอยากให้เราเป็นนักเรียนเก่ง
ลูกบ่อาจเป็นดังที่ใจพ่อแม่หวัง ลูกอยากรู้ว่าพ่อฮักหรือพ่อสั่งคำสั่งสอนที่แม่บอก แต่เฮานั้นกลับผิดลูกบ่อาจเป็นดังที่ใจพ่อแม่หวัง ลูกอยากรู้ว่าพ่อฮักหรือพ่อสั่งคำสั่งสอนที่แม่บอก แต่เฮานั้นกลับผิด
บุญตันยังบ่เข้าใจเป็นหยังจึงถือกักขัง คือบ่ให้เป็นลิ้นแหนะอันนี้ให้อยู่แต่วังให้เป็นไฟหับตลอดบ่เคยได้ออกคำสั่งเฮ็ดปานเราบ่มีตัวตน เห็นลาวเป็นตัวอีหยัง
ความเก็บกดของบุญตัน เห็นให้เรานั้นอยากปลดปล่อยแต่กี้อยู่แต่บ้าน แต่เดี๋ยวนี้เราเริ่มมีรอยย้อนพ่อแม่เข่งขัดโพดเห็นให้เรามีปมด้อยแต่กี้บ่มักเว้า แต่เดี๋ยวนี้เป็นคนขี้ฝอย จากที่เป็นเด็กเก็บกด จากที่เป็นเด็กเงียบห้อย แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง คือไปเป็นแบดบอยแหกจะกอบแหกจะกดแล้วกลายเป็นคนใหม่ เอาแต่ใจตัวเอง โดยบ่สนน้ำพูดใหญ่อีพ่ออีแม่ก็ว่าลูกสายเปลี่ยนไปพอเฒ่าแม่เฒ่าก็ว่าหลานค่อยไปอยู่ใส่ญาติพี่น้องไผเห็นก็ว่าฮับบ่ได้กับนิสัยบุญตันที่เราเปลี่ยนเป็นคนใหม่
ลูกบ่อาจเป็นดังที่ใจพ่อแม่หวัง ลูกอยากรู้ว่าพ่อฮักหรือพ่อสั่งคำสั่งสอนที่แม่บอก แต่เฮานั้นกลับผิดลูกบ่อาจเป็นดังที่ใจพ่อแม่หวัง ลูกอยากรู้ว่าพ่อฮักหรือพ่อสั่งคำสั่งสอนที่แม่บอก แต่เฮานั้นกลับผิด
เคยเป็นเด็กดีฟักแต่เดี๋ยวนี้มีแต่เถียง ไปโรงเรียนมีแต่นอนบ่คิดจะตั้งใจเรียนกลับกลายเป็นคนขี้คร้านจากคนขยันมันเพียรงั้นถือกดดันหลายบาทได้ลิ้นกันเลยเปลี่ยน บุญตันทันสมัยมีสไตล์บ่น้อยหน้าหมู่แต่งตัวบ่สุภาพบ่มีเล่าภาพลูกคนหนู เริ่มเว่าบ่สุภาพคำเว่าเริ่มแหงคำเว่าเริ่มหนักไผสิว่าอีสังก็สร้าง แต่ตัวเราว่ามันคักบ่ได้เป็นผู้ดีคือกับสมัยแต่ก่อน แต่งตัวไปตามสไตล์และบ่ฟังคำไผสั่งสอนไผสิให้ไผสิด่าตัวเราบ่ได้อ่อนซ้อนด่าโลดบ่โลด ด่าแล้วแล้วเราสิไปนอน
เราบ่ได้อ่อนสอนกับคำที่พ่อแม่เว้า ตัวพ่อแม่ว่าสิไปเฮียนที่แท้ก็ไปเสพของมึนเมา ดมกอกดมกาวหรือบ่กะสูบยา เสียผู้เสียคนสุดท้ายก็ต้องเป็นบ้า
ลูกบ่อาจเป็นดังที่ใจพ่อแม่หวัง ลูกอยากรู้ว่าพ่อฮักหรือพ่อสั่งคำสั่งสอนที่แม่บอก แต่เฮานั้นกลับคิดลูกบ่อาจเป็นดังที่ใจพ่อแม่หวัง ลูกอยากรู้ว่าพ่อฮักหรือพ่อสั่งคำสั่งสอนที่แม่บอก แต่เฮานั้นกลับ
สิ่งที่เฮาเว้ามา นั้นมันเป็นตัวอย่างให้มันเป็นคติเตือนใจสำหรับครอบครัวทุกท่าน การศึกษาก็อย่าไปทิ้งเพราะมันเป็นสิ่งที่ดี แต่พ่อแม่กดดันลูกหลายโพดมันบ่ดี เดี๋ยวสิเป็นคือบุญตัน เราได้กลายเป็นคนชั่วย้อนพ่อแม่กดดันหลายเลยเสียคนบ่ฮู้ตัวถือกดดันหลายโพดจนบ่มีทางออก ทางเลือกสุดท้ายก็คือต้องได้แหกคอก